สวัสดีครับ คุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน พบกับ longboeng Channel สำหรับคลิปนี้ขอนำเสนอเรื่อง เมืองหลวงของชาวบังบด ตำนานดินแดนลี้ลับของเมืองลับแล นำมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันอีกเช่นเคยครับ เรื่องราวต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังอย่างมีสติด้วยนะครับ จากเรื่องเล่าของหลวงปู่วัง เทพเจ้าแห่งภูลังกา ท่านได้เล่าให้ฟังว่า มีชาวบังบดมานิมนต์ คืนหนึ่งเมื่อท่านนั่งสมาธิ พอจิตสงบแล้ว ได้เห็นสิ่งหนึ่งคล้ายกับอู คำว่าอูนี้เป็นภาษาอีสาน ภาษากลางเรียกว่าเปล เป็นอูของเด็กลอยมาหน้าถ้ำ แล้วก็มุ่งมาที่ถ้ำ อูนั้นก็ลอยต่ำลงมาที่ท้ายถ้ำ มีคนมาในอู่นั้นห้าคน มีทั้งคนหนุ่ม คนเฒ่า มีทั้งชายและหญิง เมื่อเขามาแล้วก็กราบท่าน แล้วแจ้งความประสงค์ให้ท่านทราบว่า จะมานิมนต์ท่านให้ไปอยู่ในเมืองบังบดกับเขา เมืองของเขานั้นจะอยู่ในบริเวณตาดน้ำตกแถวนั้น เมื่อท่านได้กวาดสายตาไปดูเข้า ได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ใบหน้าและทรงผม เหมือนกับผู้หญิงที่ได้พบตอนกลางวันเมื่อวันก่อน ท่านจึงทักไปว่า โยมเคยมาหาอาตมาแล้วมิใช่หรือ ผู้หญิงคนนั้นจึงประนมมือตอบท่านว่า ใช่แล้ว ที่ไม่เข้ามาหาท่านในวันนั้น เพราะเห็นท่านอยู่รูปเดียว เห็นว่าเป็นเวลาไม่เหมาะสม จึงไม่กล้าเข้ามากราบท่าน แล้วหลวงปู่วังก็บอกกับเขาว่า ไปอยู่กับพวกท่านไม่ได้ เขาตอบว่า ถ้าไม่ไปอยู่กับเขาแล้ว ที่สามเณรทั้งสามไปเก็บเส้นเทาที่ตาดน้ำตกนั้นเขาเห็นอยู่ ต่อไปจะไม่มีเส้นเทาอีกแล้ว คำว่าเทาในที่นี้เป็นตะไคร่น้ำหรือสาหร่ายที่เกิดขึ้นตามหินที่มีน้ำไหลตลอด เป็นเส้นสีเขียวคล้ายกับเส้นผม ยาวประมาณคืบหรือยาวกว่า ชาวอีสานเรียกว่าเทา นำเอามาทำเป็นอาหารได้ เมื่อท่านได้รับคำนิมนต์ของเขาแล้ว เขาก็กราบลากลับ ขึ้นอู่เหาะไปเหมือนกับตอนที่เขามา ต่อมาก็แปลกมาก คือเทาที่เกิดอยู่ในที่นั้นไม่มีอีกเลย ต่อมาก็มีเหตุการณ์ของเจ้าหนุ่มบวร หลานชายของหลวงปู่วัง อยากจะบวชเป็นพระแต่อายุยังไม่ครบ หลวงปู่วังให้นุ่งขาวห่มขาวถือศีลแปด เป็นพ่อขาวฝึกปฏิบัติธรรมไปก่อน วันหนึ่ง เจ้าหนุ่มบวรไปแสวงหาต้นตาวที่อยู่ในป่าภูลังกา จะเอาต้นตาวมาทำต้มแกง เพื่อถวายพระเณรในตอนเช้า บวรได้หายตัวไปไม่กลับมาเลย พระเณรและพ่อขาวก็ได้ออกตามหา จนกระทั่งมืดค่ำก็ไม่พบร่องรอยใดๆ หลวงปู่วังได้นั่งสมาธิดูก็ได้พบว่า บวรไปอยู่กับสาวงามชาวลับแล อยู่กินเป็นผัวเมียกันเสียแล้ว เป็นไปตามเหตุปัจจัย บุพวาสนาเก่าหรือบุพเพสันนิวาสบันดาลให้มาเจอกัน เพราะเป็นเนื้อคู่กัน หลวงปู่วังเล่าว่า บ้านเมืองของชาวลับแลนั้น คล้ายกับเงาสะท้อนของบ้านเรือนมนุษย์ เปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัย เพราะมีความเกี่ยวข้องผูกพันกันอย่างลึกลับ ตามกฎแห่งวิบากกรรม บ้านเรือนของชาวลับแลที่เห็นในสมาธินั้น เป็นบ้านใต้ถุนสูง หลังคามุงหญ้าและแฝก ฝาบ้านทำด้วยไม้ไผ่หรือใบตองตึงและขัดแตะ พื้นบ้านปูด้วยไม้กระดานหยาบๆ หรือปูด้วยไม้ไผ่สับ ส่วนบ้านของชาวลับแลผู้ที่มีฐานะดีหรือคุณธรรมสูง จะเป็นตึกโบกปูน หลังคามุงกระเบื้อง บางหลังมุงด้วยไม้ ส่วนฝาบ้านเป็นไม้ประดิษฐ์ เป็นตารางสี่เหลี่ยมและสามเหลี่ยม งามเรียบๆ ที่เห็นนี้เป็นสมัยเมื่อ ห้าสิบถึงหกสิบ ปีก่อนโน้น ถ้าเป็นสมัยโลกาภิวัตน์ปัจจุบัน ก็คงจะเจริญพัฒนาเช่นเดียวกันกับโลกมนุษย์เราแล้วกระมัง ชาวลับแลในสมัยนั้น พวกผู้ชายส่วนมากจะนุ่งผ้าขาวม้าขัดเตี่ยวผืนเดียว เดินเท้าเปล่าไม่มีรองเท้า ไม่ใส่เสื้อ ส่วนผู้หญิงจะนุ่งผ้าซิ่น มีผ้าคาดหน้าอกใช้แทนเสื้อเป็นส่วนมาก แต่สำหรับชาวลับแลที่มีฐานะดีหรือคุณธรรมสูง จะนุ่งห่มรัดกุมเรียบร้อยเหมือนอุบาสกอุบาสิกาในวันพระวันศีลอุโบสถ บ้านเมืองชาวลับแลบังบดนั้น ไม่มีคนยากจน ไม่มีขอทาน ไม่มีหญิงโสเภณี ทุกคนมีอยู่มีกินสมฐานะ มีการทำไร่ไถนา มีสัตว์เลี้ยงวัวควาย เป็ดไก่ สุนัข หมู และวิหกนกกา เป็นสัตว์โอปปาติกะ อบายภูมิตามกฎกรรมวิบาก อันสลับซับซ้อนพิสดาร ชาวลับแลนั้นมีคุณธรรมประจำหมู่เหล่า ถือศีลห้าอย่างเคร่งครัด ภูตผีปีศาจทั้งหลายรักษาศีลไม่ได้ ทำให้ชาวลับแลเป็นผีพิเศษ ที่มีอำนาจเป็นที่ยำเกรงของภูตผีปีศาจทั้งหลาย ชาวลับแลที่เป็นนักพรตหรือฤาษี จะนุ่งขาวห่มขาวเกล้าผมม้วย เรียกตัวเองว่าครุฤาษีหรือดาบส หัวหน้าชาวบ้านลับแลได้บอกกับหลวงปู่วังว่า เจ้าหนุ่มบวรมาอยู่เมืองลับแล ถูกต้องตามจารีตประเพณีของเมืองลับแล จะกลับออกไปไม่ได้ จะต้องดำเนินชีวิตเหมือนชาวลับแลทุกอย่าง หากทำผิดกฎจารีตประเพณีก็จะถูกขับไล่กลับเมืองมนุษย์ ฉะนั้นในระหว่างนี้จะให้บวรกลับถ้ำชัยมงคลไม่ได้ หลวงปู่วังก็เข้าใจในกฎจารีตประเพณีนี้ ก็อับจนปัญญาไม่รู้จะช่วยบวรได้อย่างไร จะอธิบายให้ญาติพี่น้องฟังเขาก็คงจะไม่เชื่อ เพราะเรื่องเมืองลับแลพิสูจน์ไม่ได้เลย ที่เล่าๆกันมาก็เป็นเชิงนิยายปรัมปราเอาสาระไม่ได้ ญาติพี่น้องคงจะเชื่อว่าบวรตกเหวตาย หรือไม่ก็ถูกเสือถูกงูเหลือมกินไปแล้วมากกว่า หัวหน้าชาวลับแลได้บอกว่า พระอาจารย์อย่าได้วิตกเป็นทุกข์ไปเลย ถ้าใครสงสัยเรื่องของบวรมาอยู่เมืองลับแล ก็ให้คนนั้นมาที่ภูลังกา นุ่งขาวถือศีลแปด มานั่งสมาธิภาวนา อธิษฐานจิตขอเห็นเมืองลับแล อยากจะพบบวรก็จะได้พบสมความปรารถนาให้หายสงสัย โดยกระผมจะให้คนนำทางมารับเข้าเมืองลับแล ถ้าไม่กล้าเข้าไปในเมืองลับแล ก็ให้เลือกเอาอีกวิธีหนึ่ง คือออกไปยืนกลางแจ้งในเวลากลางวันหรือกลางคืนก็ได้ ร้องตะโกนดังๆว่าบวรอยู่ที่ไหน ก็จะมีเสียงของบวรตะโกนออกมาจากเมืองลับแลเช่นกัน แล้วจะซักถามอะไรก็ได้ แต่จะพบตัวบวรไม่ได้ หลวงปู่วังได้เล่าเรื่องนี้ให้พระเณรฟังดังนั้น ในวันต่อมาพระอาจารย์โง่นโสระโยกับพระเณรและพ่อขาว ได้พากันไปพิสูจน์ ออกไปยืนกลางแจ้งบนภูลังกาในเวลากลางวัน ร้องตะโกนเรียกหาบวร ก็ปรากฏอัศจรรย์ว่า มีเสียงของบวรตะโกนตอบมาจากดงไม้ในหุบเขา เมื่อซักถามเรื่องต่างๆ บวรก็ตอบได้ถูกต้องชัดเจนว่าเป็นบวรจริงๆ ไม่ใช่คนอื่นแอบอ้างเป็นตัวของบวรแต่อย่างใด บวรได้บอกว่าเขาอยู่สบายดี มีความสุขกับเมียสาวชาวลับแล ชีวิตความเป็นอยู่ของชาวลับแลเหมือนบ้านเมืองของมนุษย์ทุกอย่าง ชาวลับแลไม่ใช่ภูตผี หากเป็นมนุษย์เผ่าหนึ่งที่หายตัวได้ กำบังตาได้ ทำให้มนุษย์ไม่สามารถมองเห็นได้ ยกเว้นแต่ในกรณีที่ชาวลับแลอยากให้เราเห็นถึงจะเห็นได้ บวรยังได้บอกอีกว่า เขาพอใจจะอยู่ที่เมืองลับแล ไม่อยากกลับออกมาเมืองมนุษย์เลย ขออย่าได้เป็นห่วงเป็นใย ใครได้มาอยู่ในเมืองลับแลแล้วจะติดใจ เพราะมีความสุขกายสบายใจ เป็นแดนทิพย์ สุขมหัศจรรย์อธิบายไม่ถูก ต้องมาเห็นเองถึงจะรู้ด้วยตนเอง หากคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สุดท้ายนี้longboeng Channel ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่บังเกิดจิตศรัทธาจากการฟัง และขอขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่สละเวลาอันมีค่ามารับฟัง ขอให้บุญกุศลส่งผลให้ทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตตลอดไป สวัสดีครับ